อ่ะนะครับดูนะ
ออกมาแล้ว เสียงพัดลมใคร
นั่นน่ะสิเสียงพัดลม
เราแน่เลยปิดไป
เสียงพัดลมอีลูกเป่า
ใช่เองนั่นแหละ พี่เปาเสียงพัดลมพี่เปา
อ่ะมองเห็นนะครับ
เห็นครับ
โอเค
เห็นครับ
อ่ะวันนี้นะลูกนะ เราจะเรียนเรื่อง หน้าที่พลเมืองนะครับ หน้าที่พลเมืองอันที่หนึ่งเลยที่เราจะต้องเรียนก็คือสิทธิเด็ก เด็กมีสิทธิ์ไหม
มีครับ
เด็กจำเป็นต้องได้รับสิทธิ์
ไม่
ครับ
อะไรไหม
มีครับ
อะไรวะ
ฮะ
มาอะไรให้หน่อย
ครับ
ไม่ได้ยินเลย
มีครับ
อ่ามีใช่ไหมครับเด็กจำเป็นต้องได้รับสิทธิ์ใช่ไหมไม่ว่าจะเป็นการใช้ชีวิต การเรียนถูกไหมครับหรือแม้กระทั่งสิทธิ์ในการออกเสียงในบางเรื่อง นะครับเพราะเด็กก็คือสิ่งมีชีวิตหนึ่งสิ่งคือคนคนหนึ่งเหมือนกันคือพลเมืองของประเทศอีกหนึ่งคน นะครับฉะนั้นเด็กนะครับก็มีสิทธิ์ มีสิทธิ์ตามเสรีภาพของเด็ก นะครับอ่าดู การมีชีวิตรอด ก็คือสิทธิ์อย่างหนึ่งการได้รับการปกครองนะครับ และความคุ้มครองนี่ไงสุดหล่อมาแล้วใครคือสุดหล่อรายงานตัวสิ
เนี่ยครูสุดหล่อ เออใครอะครูผมก็งง
สงสัยต้องนานละ
รายงานตัวสิเพื่อนอยากรู้ว่าสุดหล่อคือใคร
จีเอ็ม อาร์ เออใช่ออกไปแล้วครูออกไปแล้ว
อ่าออกไปแล้วเดี๋ยวรอบหน้ามานี่ทุกที
ออกไปแล้ว C M R
เจีเจียมอาร์
อ่านะครับอ่ามาดูมาดูว่าสิทธิสิทธิของเด็กมีอะไรบ้างนะครับ
ผู้ชายอะไรหมดอะ ผู้เรียนสังคม
ดู ไอ้เมฆมึงจะหยุดคุยไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหมายหัวเดี๋ยวเปิดเทอมทุบสักสองทีเดี๋ยว
หน้าชวนผม
อ่ะดู
ครูพี่เขาชวนผมคุยครู
อย่าเพิ่งคุยคุยครูก่อน เดี๋ยวครูงอน
เขาเขาชวนผมครู
อ่ะดู เขาบอกว่านะครับนักเรียนอ่ะได้มาเรียนแล้วในชั้นป สี่ ว่า ทุกคนมีสิทธิพื้นฐานสี่ประการอันนี้เรียนไปแล้วใช่ไหมได้แก่เรื่องสิทธิในการมีชีวิตรอดสิทธิในการ รับการปกป้อง สิทธิที่จะได้รับการพัฒนาก็คือการเรียนหนังสือนะครับและสิทธิที่จะมีส่วนร่วม
รับการพัฒนา สิทธิที่จะได้รับส่วนร่วม
อ่า แต่ปัจจุบันนี้นะครับมีเหตุการณ์หรือ การทำการกระทำหลายอย่าง ที่เป็นการละเมิดสิทธิเด็กทำให้เด็กขาดการปกป้องคุ้มครองดูแล อ่ะมาดู การละเมิดสิทธิเด็กเป็นยังไง อ่านะครับ ด้านความเป็นอยู่นะครับ ได้รับการพัฒนาถามว่าเด็กเนี่ยลูก บางส่วนถูกพ่อแม่ทิ้งไปเนี่ยชีวิตความเป็นอยู่มันจะดีไหม
ไม่
นะครับบางคนก็ต้องไปอยู่ตามโรงพยาบาล ตาตามสถานรับเลี้ยงเด็กกำพร้าอยู่กับญาติถูกไหมครับ
ใช่
นะครับถ้าสถานที่เหล่านั้นดูแลดีก็ดีไปถูกต้องไหมแต่ถ้าไปอยู่ในสถานที่พวก เลี้ยงเด็กกำพร้าโรงพยาบาลอย่างเงี้ย คนเขาต้องดูแลเด็กหลายคนฉะนั้นการดูแลของเราอาจจะไม่ทั่วถึงเพียงพอถูกไหมครับการได้รับความรักและความอบอุ่นก็อาจจะไม่เพียงพอแต่ถ้าได้อยู่กับญาติผู้ใหญ่อันเนี้ยก็ดีขึ้นมาหน่อยถูกต้องไหม นะครับก็จะดูแลน้อยลงมาแต่ทีนี้ถ้าอยู่กับญาติผู้ใหญ่ที่ดีก็ดี นะ นะครับพวกนี้มันมีผลต่อการเจริญเติบโตทั้งด้านร่างกายจิตใจอารมณ์และสังคม นะครับ อ่ะทีนี้ ด้านการศึกษาล่ะ พ่อแม่หรือผู้ปกครองส่วนใหญ่เนี่ยนะครับก็ต้องให้เราเนี่ยได้รับการศึกษาขั้นพื้นฐานถูกไหม คำว่าขั้นพื้นฐานคือได้รับการเรียนฟรีเนี่ยทั้งหมดสิบสองปีก็คือตั้งแต่ป หนึ่งถึงม หก
ป
นะครับ
มหก
เอออันเนี้ย แต่ทีนี้ถามว่าเด็กปัจจุบันนี้นะครับ บางคนก็เรียนนะครับตามการศึกษาขั้นพื้นฐาน ซึ่งบางคนก็ไม่เป็นแบบนั้น เรียนมากๆก็เบื่อ เก่งมากเลยเกเรออกไปทำงาน ยอมสละสิทธิ์ที่ตัวเองได้รับ เพื่อความสุขเล็กๆน้อยๆระหว่างทางแค่นั้นเอง ถูกต้องไหม
ถูกต้อง
เออ พี่ข้างบ้านเราบางคนที่เรียนไม่จบมีไหม
มีครับไม่มี
นี่นะครับอันเนี้ยนะครับ คือเขาสละสิทธิ์ในการเรียนฟรีสิบสองปีไป ย้อนกลับไปเมื่อสมัยก่อนคนจะเรียนหนังสือได้ต้องมีตังค์
ใช่
สังเกตว่าปู่ย่าตายายเราสมัยก่อนจะเรียนแค่ป สี่ เขาไม่มีเงินเรียน แต่ทุกวันนี้โอกาสการศึกษาเรามีมากมายเลยแต่เราไม่ขวนขวาย บางคนมาเรียนก็มาไปอย่างนั้นแหละไม่ได้สนใจที่จะเรียนด้วยถูกต้องไหม
ครับ
นะครับ ฉะนั้นในเมื่อเรามีโอกาสเรียนแล้วเราก็ควรจะเรียนให้เต็มที่ เสียดายโอกาสที่บรรพบุรุษของเราเขาไม่ค่อยได้มี นะ อ่ะการจ้างการจ้างแรงงานเด็กมีไหม
มี มี
มีนะครับทุกวันนี้ก็ยังมีอยู่ แม้ว่าจะมีกฎหมายการใช้แรงงานขั้นต่ำออกมาก็ตามเขาบอกว่านะครับเขา กฎหมายจะคุ้มครองแรงงานเด็กที่มีอายุต่ำกว่าสิบห้าปีถือว่าเป็นการใช้แรงงานเด็ก แต่ถามว่าเด็กอย่างพวกเราเนี่ย ถ้าเกิดอยากมีรายได้สามารถทำงานเพื่อแลกรายได้ได้ไหม
ได้
ได้นะครับไม่ผิดเป็นการฝึกตัวเองไปในตัว รับจ้างทำงานได้พ่อแม่ญาติผู้ใหญ่ทำงานได้ นะครับแต่ทีนี้เราก็ต้องดูว่ามันเกินกว่าแรงที่เราทำได้หรือเปล่า นะครับ ต่อไป ด้านใช้เด็กเป็นเครื่องมือในการกระทำผิดอันนี้ไม่เหมาะสมมากเลย นะครับเพราะบางคนจะใช้เด็กเป็นเครื่องมือในการแสวงหาผลประโยชน์ให้กับตนเอง นะครับใช้เด็กในการกระทำสิ่งที่ผิดเพราะเด็ก
คนมาแล้ว
ถ้าทำผิดเด็กจะได้รับโทษน้อยกว่าผู้ใหญ่ นะครับในบางกรณีอาจจะโดนละเว้นโทษ เด็กจึงเป็นเครื่องมือของผู้ใหญ่ ที่ไม่ดีบางคน นะครับโดยการนำเด็กไปใช้เป็นเครื่องมือเพื่อการแสวงหาผลประโยชน์ให้กับตนเอง ไม่ว่าจะเป็นการใช้เด็กขายยาเสพติดนะครับ ใช้เด็กไปขอทาน ทำใช้เด็กบังคับเด็กมาขายของต่างๆนานาอันนี้ถือว่าเป็นการหาผลประโยชน์โดยมิชอบกับเด็ก นะเป็นการกระทำที่ไม่เหมาะสมอย่างยิ่ง เด็กควรจะมีโอกาสที่จะได้รับการเรียน มีโอกาสที่จะได้รับการใช้ชีวิตการเล่นสนุกสนานใช้เวลาใช้ชีวิตของเขา นะครับอันนั้นถึงจะถูกต้อง ต่อไป ด้านการถูกทำร้ายทารุณกักขัง นะอันนี้ก็ยังมีให้เห็นอยู่เรื่อยๆนะครับ อ่าผู้ปกครองทำร้ายเฆี่ยนตีเด็กมีข่าวให้เห็นไหม
มีครับ
มีนะครับมีทำร้ายเด็กเกินความจำเป็นใช้ความรุนแรงกับเด็กมากเกินกว่าเหตุซึ่งสิ่งเหล่านี้
มีครับ
นะครับจะทำให้เด็กเนี่ย นอกจากได้รับความบาดเจ็บทางด้านด้านร่างกายแล้วนะครับ มันยังก่อให้เกิดความบาดเจ็บหรือว่าบาดแผลภายในจิตใจของเด็กด้วย นะครับ ซึ่งมันจะส่งผลกับการใช้ชีวิตของเด็กในอนาคต ต่อไป ด้านการห้ามเด็กนะครับไม่ให้มีส่วนร่วมไม่ให้มีส่วนร่วมในเรื่องอะไร เขาบอกว่าเด็กบางคนจะถูกห้ามไม่ให้มีส่วนร่วมในกิจกรรมต่างๆซึ่งเป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาด้านสังคมอารมณ์หรือการใช้ชีวิต ประชาธิปไตยหรือวิถีชีวิตประชาธิปไตยเช่น การงดกิจกรรมทัศนศึกษา ซึ่งโรงเรียนเราได้ไปในปีที่แล้ว
ไม่ครับ
อ่าไม่ได้ไปแต่เราก็เข้าใจเนาะเพราะว่ามันเป็นสถานการณ์โควิดใช่ไหมลูก นะครับโรงเรียนเราก็เลยไม่ได้ไปแต่ถ้าสถานการณ์ปกติโรงเรียนเราก็จัดทัศนศึกษาทุกปีถูกต้องไหมครับ
ครับใช่ครับ
อ่าอันนี้ก็จะเป็นการส่งเสริมพัฒนาการการมีส่วนร่วมให้กับนักเรียน
ใช่ครับ
ได้ออกไปเปิดหูเปิดตาได้ไปศึกษาเรียนรู้ นะครับในแหล่งเรียนรู้นอกสถานศึกษาบ้างนะครับ แต่การที่ไม่จัดเลยถือเป็นการนะครับริบรอนสิทธิเด็กไม่ให้เด็กเข้าไปมีส่วนร่วมในการทำกิจกรรม นะ การไม่ให้เด็กแสดงความคิดเห็น ในเรื่องที่มีผลกระทบต่อชีวิตของพวกเขาอันนี้ ก็เป็นสิ่งสำคัญ การที่ครูไม่ให้คุยระหว่างที่ครูสอนถือว่าเป็นการ ทำไม่ให้พวกเรามีส่วนร่วมไหม
ไม่
อ่าไม่นะครับ
ไม่ไม่
อ่านะเข้าใจเนาะแยกแยะได้เนาะการไม่ให้มีส่วนร่วมคือการกีดกันนะครับแต่การห้ามไม่ให้พูดคุยกันระหว่างเรียนเป็นข้อตกลงในห้องเรียนเพราะถ้าเราคุยผลที่ตามมาก็คือเราจะไม่รู้เรื่องเพื่อนจะไม่รู้เรื่องนะครับ แยกแยะให้ออกนะ อ่ะทีนี้ดูที่คำถามสักนิดนึงซิ เขาถามว่า ข้อใดเป็นการละเมิดสิทธิเด็ก ข้อใดละเมิดสิทธิเด็กนะลูกนะ หนึ่ง ลุงพล ปล่อยให้ทำอาชีพ ลุงพลปล่อยให้ลูกทำอาชีพที่ตนเองรักละเมิดไหม
ไม่
สองตาชัยให้รักให้หลานเรียนถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกละเมิดไหม
ไม่ ไม่
สาม ป้าสายสอนลูกให้ทำผิด ด้วยคำพูด แทนการตี สอนลูกที่ทำผิดด้วยการพูดแทนการตี
ไม่ ไม่เอา
สี่พ่อไม่ให้หยกเรียนต่อ ไม่ให้หยกเรียนต่อชั้นม หนึ่ง เพราะจะให้ช่วยทำงานบ้าน
ข้อที่
ใช่
สี่ข้อที่สี่
ข้อไหนละเมิดสิทธิเด็ก
สี่ครับผมว่าสี่
อ่าข้อสี่นะครับข้อสี่ดูซิถูกไหม
สี่
แต่แดมถูกต้องนะครับเพราะ เด็กควรได้รับสิทธิที่จะได้รับการปกครอง จากการถูกทำร้ายร่างกาย สิทธิการมีส่วนร่วมและสิทธิด้านการศึกษาที่รัฐจัดให้นะครับเป็นเวลาสิบสองปี ถูกต้องเก่งมาก นะครับ อ่าดูต่อไป อ่าดูข้อสองนะ แนวทางการป้องกันคุ้มครองตนเอง หรือผู้อื่นจากการละเมิดสิทธิเด็ก นะครับปัจจุบันนี้มีการละเมิดสิทธิเด็กในหลายๆพื้นที่นะครับดังนั้นเด็กในวัยเรียน จึงควรเรียนรู้เกี่ยวกับสิทธิของตนเองและรู้จักปกป้องสิทธิของตนเองอันนี้สำคัญนะลูกนะ สิทธิของเราถ้าเราไม่ปกป้องคนอื่นจะมาปกป้องแทนเราได้ไหม
ไม่ครับ
ไม่ได้ถูกไหมครับ
ไม่
ฉะนั้น
ไม่ครับ
มันก็อาจจะปกป้องได้แหละแต่มันเป็นสิทธิ์ของเราอะ เราควรจะปกป้องสิทธิ์ของเราเองก่อนที่จะให้คนอื่นมาปกป้องเราจริงไม่จริง
จริงครับ
จริงนะครับฉะนั้นเรื่องนี้ตั้งใจเรียนนิดนึงเพราะมันคือสิทธิประโยชน์ของเรา
จริงครับ
นะครับอะไรที่เราควรได้อะไรที่เราไม่ควรได้ นะครับมาลองดูซิว่าทุกวันนี้เราได้ในสิ่งที่เราควรได้หรือเปล่า นะครับ อ่ะดู แนวทางการป้องกันแนวทางการปกป้องคุ้มครองตนเองหรือผู้อื่นจากการละเมิดสิทธิเด็ก หนึ่งนะครับศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับสิทธิเด็กเพื่อเรียกร้องเมื่อมีผู้ละเมิดสิทธิ ของตนหรือเด็กคนอื่นๆต้องศึกษาไหม
ต้อง
ต้องนะครับฉะนั้นศึกษาไปด้วย
ต้องครับ
ข้อมูลพื้นฐานที่ครูอ่านไปให้ฟังเมื่อกี้นี้อันนั้นก็คือสิทธิเด็กส่วนหนึ่ง นะครับไม่ว่าจะเป็นการอยู่ร่วมกันกับครอบครัวการใช้ชีวิตในสังคมการมีส่วนร่วมการศึกษานะครับหรือการทำกิจกรรมต่างๆที่เด็กสามารถทำได้รวมถึงการทำงาน สอง ไม่เชื่อคำชักชวนของผู้อื่นเพราะอาจถูกหลอกลวงได้จริงไม่จริง
จริง จริงครับ
จริงนะครับการจะเชื่อฟังหนึ่งดูก่อนนะครับว่าคนที่เราพูดกับเราเนี่ยเป็นคนที่เรารู้จักไหมพ่อแม่ญาติผู้ใหญ่ครูบาอาจารย์หรือเป็นใครที่เรารู้จักหรือเปล่าถ้ามีคนแปลกหน้าพูดชักชวนเราเราควรเชื่อไหม
จริงครับ
ไม่
อ่าให้สันนิษฐานไว้ก่อนว่าเขาต้องการอะไรสักอย่างหนึ่งจากเรานะครับอย่าเพิ่งเชื่ออย่าเพิ่งทำตามในสิ่งที่เขาบอกทันทีนะโอเคนะ
ครับ
ไมกี้ใครนะครู
ไมกี้คือใครไมกี้
เออ คือใครอ่ะ
ไมกี้รายงานตัวสิไมกี้คือใคร
ฮัลโหลยูวะ
ครูจะได้เช็คชื่อให้ถูก
ยูวะ
ผมครับผมครับคุณเอกครับ
ใครนะ
บุ๊ก
ไมกี้คือใครนะลูก
ผมเองเหรอโอ้บุ๊กอ่ะ
อ๋อไอ้ฟุกไอ้ฟุกไอ้ฟุก
ไอ้ฟุกเหรอ
ใช่ครับ
อ้าวฟุกมีสองอันเหรอลูก
ฟุกฟุกฟุก
ใช่ครับใช่
อ่าโอเคครับครูจะได้จำไว้อ่าต่อนะครับ
ก็ใคร
ถึงข้อไหนแล้วข้อสามเชื่อฟังคำสั่งสอนของครูอาจารย์พ่อแม่และผู้ปกครองอันนี้ก็สำคัญนะครับสี่ถ้ามีเหตุการณ์ที่เกิดอาจเกิดอันตรายต่อตนเองหรือเพื่อนต้องรีบบอกพ่อแม่ครูอาจารย์หรือผู้ใหญ่ให้ที่ที่สามารถช่วยเหลือเราได้จำเป็นไหม
จำเป็น
เออจำเป็นมากนะครับห้าถ้ามีปัญหาควรนะครับขอคำปรึกษาจากพ่อแม่หรือครูอาจารย์หกไม่รับไม่รับของกินสิ่งของหรือบริการจากคนแปลกหน้าทำไมอ่ะ
เขาอาจจะลักพาตัวเราได้อะไรอย่างเงี้ย
อ่าเพราะเขาอาจจะใส่ยาสลบให้เรากินพอเวลาเราหลับแล้วเขาอาจจะลักพาตัวเราไปได้ถูกไหมครับ
ใช่ครับ
อ่า นะเขาอาจจะจับเราไปขอทานที่ไหนสักแห่งหนึ่งนะครับก็ได้ต่อไปหากมีผู้ใหญ่ทำร้ายทารุณหรือพบเด็กถูกทำร้ายดังกล่าวเราควรทำยังไง
บอกพ่อแม่
อ่าบอกพ่อแม่ผู้ปกครองผู้ใหญ่หรือครูถูกต้องไหมครับเจ็ด
ครับ
ควรมีการรวมกลุ่มเยาวชนเพื่อปกป้องสิทธิมนุษย์เด็กเราต้องรวมกันไหม
ฟัง
อ่าเราควรเราควรรวมกลุ่มนะครับรวมกลุ่มเพื่อปกป้องสิทธิของตนเองนะครับอย่างที่บอกคนนึงมันก็มีพลังแค่หนึ่งเดียวถูกไหมแต่ถ้ามีหลายๆคนมันก็จะมีพลังมากยิ่งขึ้นนะครับฉะนั้นการทำอะไรเป็นกลุ่มมันก็ดีกว่าการทำคนเดียวเนาะเหมือนกับการทำการบ้านทำเป็นกลุ่มก็เสร็จไวกว่าทำคนเดียวใช่ไหม
แต่ในร้านก็เคยดู
อ่ะดูข้อสาม นะครับ การปกป้องสิทธิเด็กในสังคมไทยเขาบอกว่าสังคมไทยปัจจุบันนะครับ ต่างก็ให้ความสำคัญของการปกป้องคุ้มครองสิทธิเด็กโดยมีทั้งหน่วยงานของรัฐเอกชนตลอดจนประชาชนทั่วไปนะครับ ร่วมมือกันดำเนินงานเพื่อทำกิจกรรมต่างๆเพื่อปกป้องคุ้มครองและพัฒนาเด็กและเยาวชน ตามสิทธิเด็กดังนี้ ดูหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะ อ่าหน่วยงานที่หนึ่ง สถาบันครอบครัวสถาบันการศึกษาและสถาบันศาสนา สถาบันครอบครัวคืออะไร
ครอบครัวที่ไม่ทำร้าย
สถาบันครอบครัวคืออะไรครับ
ครอบครัวที่ไม่ทำร้ายเด็ก
อ่ะก็คือครอบครัวของเราถูกไหมสถาบันการศึกษาคือ
โรงเรียน
โรงเรียนสถาบันทางศาสนาคือ
วัด
วัดนะครับบ้านวัดโรงเรียนเห็นไหมเขาบอกว่าทั้งสามสิ่งนี้นะครับร่วมมือการอบรมสั่งสอนนะครับส่งเสริมศักยภาพของเด็กให้มีความรู้ความประพฤติคุณธรรมและค่านิยมอันพึงประสงค์ ทั้งสามอย่างเนี้ยสถาบันครอบครัววัดโรงเรียน อันเนี้ยมีหน้าที่ปลูกฝังพื้นฐานในการดำรงชีวิตให้กับนักเรียน ต่อไปก็จะเป็นหน่วยงานภาครัฐหน่วยงานภาครัฐก็คือนะครับ กรมกิจกรรมเด็กเยาวชนนะครับ สังกัดกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์อันนี้ก็จะเติบใหญ่ขึ้นไปไกลตัวไปอีกนิดหนึ่ง ก็จะทำหน้าที่ส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพการคุ้มครองและพิทักษ์สิทธิเด็กและเยาวชน ประสานงานร่วมมือกับส่วนราชการและหน่วยงานของภาครัฐและเอกชนในการสงเคราะห์คุ้มครองสวัสดิภาพและส่งเสริมความประพฤติของเด็ก ในกรณีที่เด็กเด็กบางคนนะครับไม่มีพ่อแม่ไม่มีผู้ปกครองไม่มีครอบครัวไม่มีญาติผู้ใหญ่ หน่วยงานสังคมสงเคราะห์ตรงนี้ก็จะรับเด็กเหล่านี้ไปดูแล นะครับมีบ้านให้มีที่อยู่มีข้าวมีอาหารให้กิน นะครับ เราจำเป็นต้องเร่ร่อนตามถนนเหมือนในหนังไหม
ไม่
อ่าไม่จำเป็นนะครับ ประเทศเรามีหน่วยงานในการดูแลนะ ต่อไป หน่วยงานของรัฐที่มีหน้าที่ออกกฎหมายคุ้มครองเด็กนะครับอันนี้ก็จะหน้าที่ออกกฎหมายปกป้องคุ้มครองเด็กนะครับ ให้เด็กเนี่ยมีชีวิตรอดได้รับการพัฒนาทั้งทางด้านความรู้สังคมร่างกายจิตใจศีลธรรม นะและการได้รับการคุ้มครองตามกฎหมายมีส่วนร่วมในกิจกรรมที่เหมาะสม นะครับก็จะมีหน้าที่ออกกฎหมายปกป้องเด็กคุ้มครองเด็กนะว่าเด็กควรจะเป็นแบบนี้เป็นแบบนี้ได้รับสิ่งนั้นสิ่งนี้นะครับ ต่อไปหน่วยงานสุดท้ายเป็นหน่วยงานองค์กรเอกชนเช่นองค์กรยูนิเซฟเคยได้ยินไหม ที่ออกช่วยเหลือเด็กประสบปัญหาเด็กขาดแคลนอาหารอะไรพวกนี้นะครับ หรือมูลนิธิศูนย์พิทักษ์สิทธิเด็กเป็นต้นนะครับ กลุ่มเหล่านี้ก็จะมีบทบาทในการปกป้องคุ้มครองเด็กนะครับในด้านต่างๆเช่น ช่วยเหลือในด้านการจัดสรร จัดสถานรับเลี้ยงเด็กนะครับ เด็กยากไร้นะครับ ที่เพิ่งดูแลสุขภาพ เป็นสถานที่ดูแลสุขภาพเด็กนะการบริจาคอาหารสิ่งของเครื่องใช้ให้แก่เด็กที่ขาดแคลนอย่างเงี้ย อ่าโดยเฉพาะองค์กรยูนิเซฟเนี่ยเป็นองค์กรระดับโลกนะครับที่ ดูแลเด็กในประเทศต่างๆนะที่มีปัญหา นะครับ อ่าไปดูคำถาม
อืม
คำถามเขาถามว่าต้น เป็นนักเรียนชั้นป ห้า โรงเรียนวิทย์วิทยา เขาพบว่าเพื่อนของเขาถูกผู้ปกครองลงโทษด้วยการเฆี่ยนตีและขังไว้ในบ้านเพราะไม่ยอมทำงานบ้าน ต้นควรทำอย่างไรจึงจะเหมาะสม ผู้ปกครองตีเพื่อนและขังไว้ในบ้านเพราะไม่ยอมทำงานเขาควรทำยังไงหนึ่งแอบพาเพื่อนหนีออกจากบ้านควรไหม
ไม่ควรครับ
ไม่ควร
ไม่ควรเพราะ
เพราะอาจจะถูกผู้ปกครองของเพื่อนทุบตีได้
อ่าหนึ่งอาจจะโดนผู้ปกครองของเพื่อนทุบตีได้สองถ้าพาเพื่อนหนีออกจากบ้านจะพาเพื่อนไปอยู่ที่ไหน ถูกไหม
ใช่
และสามพาเพื่อนหนีออกจากบ้านและจะเอาข้าวที่ไหนเลี้ยงเพื่อน
ใช่นั่นแหละ บ้านเพื่อน
อืม
อืมนะครับเพื่อนไม่ใช่หมาที่จะได้กินอาหารตามข้างทางได้ถูกไหม
ใช่ครับ
สอง แจ้งขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่หรือตำรวจควรไหม
ควร
ควร
อ่าเหมือนจะดีข้อนี้สามถ่ายรูปหรือคลิปวิดีโอเพื่อโพสต์ลงโซเชียลมีเดียควรไหม
ควร
ไม่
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 อ่าอันนี้ก็ไม่ควรนะครับเป็นการละเมิดสิทธิของเขา
ไม่ค่ะ
สี่อยู่เฉยๆเพราะผู้ปกครองมีสิทธิ์ลงโทษลูกหลานที่ทำผิดจริงไหม
ไม่จริง
จริงครับ
อ่าแยกเป็นข้อๆผู้ปกครองมีสิทธิ์ลงโทษลูกหลานไหม
แต่ว่า เกินไป
ไม่มี
มีไหม
มี
มีนะครับผู้ปกครองก็สามารถลงโทษลูกหลานได้เมื่อลูกหลานทำผิด แต่การเฆี่ยนตีและขังไว้ในบ้าน เป็นการกระทำเกินกว่าเหตุไหม
เกิน
เกินครับ
เกินกว่าเหตุถูกต้องไหมครับ
เกิน
ฉะนั้น ผู้ปกครองควรทำขนาดนั้นไหม
ไม่
ไม่ควร
ไม่นะอ่าควรทำโทษตีแล้วก็แนะนำสั่งสอนไม่ใช่เฆี่ยนตีและขังกักขังหน่วงเหนี่ยวไว้ในบ้านอันนี้ผิดกฎหมายนะครับในสิ่งที่พ่อของ นักเรียนคนนี้ทำถือว่าผิดกฎหมายนะอ่าคำตอบที่ถูกต้องคือข้อ
สอง
ข้อสี่
ข้อ
หรือสองแน่ครับ
ข้อสองครับนะครับเพราะ อ่าแป๊บนึงใครมาอ่าแตงกวามา
ข้อสอง
อ่านะครับเป็นการกระทำที่เหมาะสมเพราะเราไม่สามารถจัดการปัญหาด้วยตัวเองนะเราควรแจ้งให้ผู้ใหญ่ตำรวจครูหรือใครก็ได้เข้าไปจัดการนะครับ เพราะการลงโทษเด็กนะครับโดยการใช้ความรุนแรงเนี่ยนะการกักขังหน่วงเหนี่ยว นะครับไม่สามารถทำได้เพราะเด็กมีสิทธิ์ได้รับการปกครอง ดังนั้น ถ้าพบเห็นเด็กถูกทำร้ายทารุณกักขังให้รีบแจ้งบุคคลที่สามารถช่วยเหลือได้เช่นคุณครู ตำรวจเจ้าหน้าที่รัฐหรือองค์กรอิสระต่างๆให้เข้าไปช่วยเหลือได้ทันที โอเคไหมครับ โอเคนะครับ โอเคแหละ
ครับ
อ่า
โอเคครับ
ถูกต้อง ต่อไป โอ้จบแล้วเร็วจัง อ่ะดูตรงนี้นิดนึงเขาบอกว่านอกจากนี้นะครับสื่อมวลชนทุกประเภทควรให้ความร่วมมือในการเผยแพร่ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ต่อเด็กและเยาวชน ให้ทราบถึงภัยต่างๆนะครับที่มักจะเกิดขึ้นกับเด็กเยาวชนเพื่อให้ได้รู้จักป้องกันตัวนะครับ อ่าโอเคไหม พอเวลามีข่าวมีอะไรเนี่ยก็ให้พวกเราติดตามข่าวด้วย นะครับว่าสิทธิเด็กของพวกเราเนี่ยมีอะไรที่มันจะเป็นอันตรายต่อพวกเราบ้างนะครับช่วงไหนมีอะไรระบาดที่เราจะต้องระวังตัวเอง นะอ่าดูสังคมน่ารู้ เขาบอกว่าหน่วยงานที่ช่วยเหลือปกป้องคุ้มครองสิทธิเด็กในสังคมไทยมีอยู่หลายหน่วยงานเช่น มูลนิธิสร้างสรรค์เด็กมูลนิธิกระจกเงาอ่ากระจกเงาอันนี้เคยเจอบ่อย โดยเฉพาะ เด็กคนไหนที่ที่เวลาที่ถูกเด็กมีปัญหาลูกโดนจับเด็กไปขอทานโดนทำร้ายร่างกายอะไรเงี้ยควรจะแจ้งผ่านมูลนิธิมูลนิธิกระจกเงาให้เข้าไปจัดการ
ครูครับทำไมเขาต้องเอาพวกเราไปขอทาน
ก็ สังคมไทยเป็นสังคมที่ขี้สงสาร ชอบช่วยเหลือ ถามว่าการจับเด็กไปนั่งขอทานคนจะสงสารไหม สงสารถูกไหมครับน่าเขาก็เลยนิยมจับเด็กไปขอทานไงครับ
ควรครับ สงสาร
หรือบางครั้งเด็กไม่มีอะไรทำเด็กก็ไปขอทานเพื่อเรียกร้องความสนใจ เพื่อที่จะได้เงินแต่ถามว่าการขอทานเป็นการหารายได้ที่ถูกต้องไหม
แต่ตอนเนี้ยครูสงสารหนูก่อนเถอะ เสียงบ้านไอ้โดนเนี่ยดังมากเลย
อะไรนะ บ้านใครนะ เอออ่ะตามนั้นนะครับ อ่าต่อไปมูลมูลนิธิเด็กอ่อนในสลัม มูลนิธิ ซี ซี เอฟ เพื่อเด็กและเยาวชนในพระบรมราชูปถัมภ์
มันไม่บอก
มูลนิธิเพื่อพัฒนาเด็กมพตหรือมูลนิธิ เพื่อเยาวชนชนบทเช่นมชมยชเป็นต้น นะครับอ่ามูลนิธิเหล่านี้แหละเราสามารถขอความช่วยเหลือได้ถ้าเรามีปัญหาโอเคไหม
โอเคครับ
อ่ะทีนี้วันนี้นะครับเรื่องการเรียน โดย การเรียนหรือเรื่องเกี่ยวกับการเรียนรู้เกี่ยวกับสิทธิเด็กก็มีแค่นี้ เดี๋ยว
ครูทำไมครูทำไมมันจบเร็วจัง
นี่
ต่อเลยไหมล่ะ
มัน
ไม่ครู
อ่านะครับ
ไอ้ครู
มี
อ่าเอาเป็นว่าเรียนค่อยๆเรียนแล้วกัน
ครูไหนครูบอกเรียนแค่สิบนาทีไง
อ้าว
อะไร
เอามันเลยเวลาแล้วครูก็ลืมดูนาฬิกา
ทำ
มันเลยมัน มันบ่ายโมงครึ่งแล้ว
อ่ะ
มี
เอาเป็นว่าวันนี้นะครับเนื้อหาของสังคม